เกี่ยวปะเนี่ย
กูว่าไม่เกี่ยวแหละ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนี่มันซูพีมเฮ้ยซูเปอร์มี
เอาเหรอ บ้าสุพีมาถูกแล้ว
ซูเปอร์มี
เกี่ยวปะเนี่ย
เกี่ยวนี่รายการเรา
อ้าวเกี่ยวเหรอ โกทีเกียน
งอ
สวัสดีครับนี่คือรายการโกทีเกียน
โกที่เกียนครับหลายคนสงสัยครับเมื่อกี้คืออะไร
นี่สงสัยแม่งกว่าจะเข้ารายการได้ตั้งนาน
สงสัยอ่ะ ใช่ครับ
ผมสงสัยเหมือนกัน แม่งหายไปนานมาก
คิดถึงอะดิ แหม
มีคนดูหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนี่วันนี้จะมาเล่นปาปิก้า
จังก้า
จังก้า
ครับ
ไม่รู้จำชื่อผิด
แฟนตากล้องบอกมาครับ
<laughs> นี่วันนี้ก็จะมาเล่นกันเล่นจังก้าหลายคนอาจรู้จักครับ ก็จะมาเล่น
เราจะมาเรียน
จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
มันมีกฎกติกาอยู่ว่า ใครแพ้ครับต้องทำตามคนที่ชนะครับ คือจะผัดกันคนละกฎ
คนละกด
คนละกฎ
กดปุ่มครับ
มึงจะพร่ำทำไมล่ะไปชมกันเลย
กฎที่แล้วเป็นของใครครับเป็นของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นของใครครับ
วันนี้เป็น
ไม่คือว่าพวกคุณขัดซีนผม
อ๋อขัดสีคุณ
กสี
เอาโอเคครับ
โอ้ถึงว่าดับเลยครับไปครับไปกันชมกันเลยครับ
เราไปดู จัดไปครับ
ครับก็ ทำการร่วม6 เดือนน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็นนะ
ทำคุณทำไอ้นี่กันเหรอครับ
ครับ
ไม่จังก้าไง
จังก้า
ก็จะมาเล่นกันไม่ใช่เหรอ
แล้วคุณเหลือไว้ทำไมครับ3 อันเนี่ย
มัน
มึงก็เอาใส่ไปสิ
ไม่รู้ว่ามันเป็นฟีลลิ่งผม ชอบไง ผมชอบผมก็เหลือไว้คุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องเล่นไง
ฮะ ฮะ ผมผิดอะไรอ่ะ
อ่ะก็จังก้านะ
จังก้า
เดี๋ยวแต่กล้องมานี่หน่อย แต่กล้องดูตรงนี้
อะไรครับ
รักจ่ามึงเขียนไว้เนี่ยตากล้อง
เดี๋ยว ไม่
อ้าวชิบหาย แล้วไหนอะ
หาตาเนี่ย ตาหายครับ
หาคำว่าตาครับ
นี่ก็จะมาเริ่มเล่นกันไร้สาระอะไรแล้วหลาย
ช่างมันเถอะ
เลย
คนสงสัยนะแม่งหายกันไปตั้งนานแสนนาน
ครับ นี่
ไม่กลับมาเล่นกัน
เนาะ
แล้วมึงจะถือซ่อมทำไมเล่า
เฮ้ยมันเป็นไมค์กู
อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้ก็ไม้ผมบ้างนะ
เค็มๆกรอบๆเค็ม
โอเคนี่กล่องของผม
ๆฮะไม่มี
นี่ผมมีกล่อง
ดึงแล้ววางบน
ฮะ
กดคือเขาบอกให้มือไขว้หลังแล้วดึงแล้ววางบน
ใช้มือเดียวด้วยครับ
ไม่มีเก็บ
ใช้มือเดียว
ไม่มีเก็บ
ใครสร้างกฎอ่ะท่านมุ้ยเหรอ
มวยสร้างกฎครับ
ก็จะมาเริ่มเล่น
ไม่ต้องเก็บครับ
ตากล้องเล่นเปล่าครับ
เล่นสิครับ
จัดไปครับ
เล่น ไม่อันนี้เป็นฟีลลิ่งผมไม่ให้ใครเล่น
ไม่เอา
ไม่ได้ผมห่วงอ่ะ อ่ะเริ่มเล่นกันเลยใครชักก่อน
ผมชักก่อน
แตกเร็วนะ
มาเดี๋ยว เฮ้ยอยู่นิ่งๆ
ไอ้เหี้ยแม่งขำร่วม8 เดือนถ้าแม่งล้มนี่รู้เรื่องเลยเนี่ยแบบกดดันมาก
พอ ผมเริ่มก่อน
ไม่ผมเริ่มก่อนเลย
เฮ้ย
ผมอยากเริ่มก่อนอ่ะก็ผมมีแท่งนี้ ผมต้องได้เริ่มก่อนเดี๋ยวคุณอย่างหน้าด้านผมจะเริ่มก่อน
ไม่นับ จัดไป
ให้ผมชักข้างบนได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ย
เอาไม่ได้อะ
มันต้องหัดถัดจากเนี้ย3 อันอะถึงจะดึงได้
ถัดจากนี่ 3 อัน
3 ชั้น
ผม2 ชั้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร
ท่านมุ้ยบอกมา
อ๋อ เฮ้ย
ตุยตุยเลย
คุณผมชักไม่ได้ป่ะนี่เริ่มจากไอ้ตัวนี้ก็แล้วกันเนี่ยผมทำอุปสรรคให้พวกคุณนะ อันนี้ใครจะชักก็ชักออก อ๋อ นี่ผมชักเรียบร้อยแล้ว
ชักก็วางบนครับ
อ๋อชักระวางบนผมลืม เฮ้ย
คุณเล่นเป็นไหมเนี่ยครับ
ไม่เล่นไม่เป็นไงผมเลยถามคุณ
ตาใครครับตาใครครับ
เอาตาผมตาตากล้องครับ
ตากล้อง โอเคครับ
ตากล้องอยู่กับยายป่ะครับ
อยู่ครับ
แล้วคุณเป็นไหมเนี่ย
วาง
กูเล่นไม่เป็น
คุณเป็นใช่ไหมครับ
เป็นครับเอ้ยไม่เป็นครับไม่เป็น
อ่ะคุณไม่เป็นเหรอ
เป็น
แม่
คุณตะโกนทำไมเนี่ย เดี๋ยวครูนิยมตกใจ
ตีดตี
เฮ้ยหมุนเว้ยหมุนเว้ย
ด
ที่เล่นเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เลย
แต่ว่าผมเคยนี่นะ เคยเล่นอยู่ที่บ้าน
เออแพ้เราอะนายแม่งอ่อนไอ้ตาม
แต่คลิปมันไม่ได้ลงไงไม่ได้ลงโกทีเกียนไง
เราสุดยอดอยู่แล้ว
ผมไม่อายครับผมไม่แพ้
ตากล้องครับ มึงจะจ้องหน้าคุยการไหมเนี่ย
ตาคุณบอยไหมเหรอ
ตากล้องคุณบอยดึงมาแล้ว
ไม่ผมชักมาแล้ว
โอ้ยผมชักแล้ว
ชักแล้วเหรอกี่รอบอะ
นี่อ่ะ
แทเดมแทเดมแทเดแทเด
เท เดเดเดมเทเด
แทเด เอ้ยตาอย่าเพิ่งยุ่งเอ้ยตาเรา
ไม่ใช่ ตาเราอะ ตาเราหรือตาเม
ตามี
ตาเมชื่ออะไรอะ
ยุ่งเดี๋ยวยายหึง
ไอ้เหี้ยแม่งชักยากว่ะ จะ นี่มันต้องใช้จิตวิญญาณในการชัก
ริง
แบบว่า
ริง
สถานการณ์แม่งกดดันมากแล้วเปิดเพลงอ่ะไม่เข้ากับสถานการณ์เลย
ดังดิ้ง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 
ผมชักที่2 อันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแตกไว
มันแตกไวครับ
อ๋อมันแตกไหม
อ๋อตาคุณตาครับ
แต่ได้
คุณตาครับคุณตาเรียนมาปุ๊บดันกลับครับ
อ้าว <laughs> มึงจะดันกลับทำไม
อ้าวทำไมตากล้องมือสั่นนะ
กลัวครับ
กลัวเหรอ ไม่ผม ก็ผมอยากชักบ้างนะ
ตาผมอะ
ไหนบอกว่าใช้มือเดียวไง
เออ
เมื่อกี้ผมใช้สองมือเลยอะ
มึงขี้โกงไง
บ้าถ้าผมแพ้ขึ้นมาคนดูก็หาว่าผมโกงเลย
เออดิ
โกงแล้วแม่งยังแพ้ด้วยนะ
เออ เฮ้ย <laughs> อุ้ยมันสั่น ครับจังหวะนี้ครับ ต่อไปตาเอ้ย ตาคุณนะ
ไม่ผมไม่เป็น พวกคุณแม่งโกงว่ะไม่เหลือให้ผมชักบ้างเลย
ครับ
นี่ ผมโชว์ชักแบบ Limited Edition เอ้ยตากล้อง
ครับ
ผมว่าเราก่อไหม
เออ
มันจะได้ไม่นานอ่ะคนดูจะได้ไม่เบื่อ
โอเคไปกันเลยครับ
โอเค นี่ ก็เล่นกันไปได้ 2-3 นาทีผ่านมาแล้ว
ผ่านไป10 ปีครับ
10 ปี
10 ปีผ่าน
นั่นคือว่างบประมาณไม่พอเว้ย
ทำไมครับ
แบบว่ากลัวเมมเต็มไงเลยต้องกอแล้วก็กลัวคนดูเบื่อด้วย
อ๋อครับ
นี่มันก็ใกล้พังแล้วแหละ
ต่อไปตาคุณต้าครับตาคุณตากล้องครับ
ตาคุณตากล้องนะ
ครับ มันต้องใช้
คุณเป็นใช่ไหมครับ
มันต้องใช้เทคนิคครับ
ไม่ผมอยากชักบ้าง
ยังครับอย่าพึ่งครับ
อ๋ออย่าพึ่งนะ
แล้วกูส่วนไหนได้บ้าง
ข้ามทวีปครับ
ทวีปอะไรครับ
ออสเตรเลีย
โอ้โห Messenger
ยอด Messenger เข้า มันจะเป็นเสียงในที่เราอัดเปล่าวะ
เป็นครับ
เย้คนดูจะได้ตื่นเต้นไงโปรโมท Messenger ลูกค้าใหม่ของเราไอ้เขาเป็นไอ้นี่ตอนไหนวะ
ของคุณสุพีมครับขายของกันเลยทีเดียว
ไม่เกี่ยว
เอาละ
ลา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  ลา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  ลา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 
ผมกลัวแพ้มาก
ลาลาลา
ทำไมอะครับ
ก็ผมกลัวแพ้ อ้าวคุณไม่กลัวคุณกลัวไงผม
ตาคุณเมย์ไม่ใช่เหรอ
ตาผมครับ แหมคนก็เนียนบ่อย ครูนิยมจามไปกี่รอบแล้วครับ ครูยาพาราไหมครับ
มันไม่เกี่ยว
ลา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 ณตอนนี้ก็เป็นเวลา8 นาที 22 วินาที 24 25 26
นี่เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ครับรายการเราแม่งถ่ายนานมาก
15 นาที
เฮ้ยชักไหวเปล่าชักไหวเปล่า ชักไหวหรือเปล่า เอ้ยไม่ได้คุณแตะแล้วคุณลูกผู้ชายเปล่าวะ
เฮ้ย
แตะแล้วแตะเลยดิวะ
แตะเลยคุณจะไปเปลี่ยน
อะไรมึงวะ
นายพูดอย่างนี้เราขึ้นเลยว่ะ
มือเดียวด้วยว่ะ
มือเดียวมือเดียวนาย
ไม่มือเดียวมันก็ไม่เจ๋งสิวะ
เอ้ยเมนาย
เม ไอเม
นายบอกว่าเราเล่นเก่งไม่ใช่เหรอ
เม
มึงเล่นอย่างนี้นะมึงเล่นอย่างนี้
แม่งผมกดดันแม่งไว้มากอะแล้วพอแบบเนี้ยแบบ
เฮ้ยบอยบอย บอยไม่เอา เฮ้ยนายตุ๊ดป่าวะเมื่อกี้นายหยิบอันล่างอะ
ตลกเว้ย
นายหยิบอันล่าง
เราจัดทรงให้มันตรงเฉย
เหรอเฮ้ยเฮ้ยนายจับอันนั้นแล้วอ่ะ
อันนี้เราทำให้ตูดมันตรง
จริงเหรอ
นายก็รู้เราเป็นคนยังไง เราอยากใช้สองมือวะ
ไม่ได้เว้ยนาย เอ้ยเอ้ยนายเฮ้ยนายตุ๊ดป่าวะเมื่อกี้นายจับอันล่าง
ไอ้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  เฮ้ยนี่ตาเราแล้วเว้ย
เอ้ยดีดิ
ถ้านายทำได้เราก็
เฮ้ยนายโกงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะใช้2 นิ้วสินาย ใช้5 นิ้วไม่ได้นาย
เฮ้ย
ล้มนะนายล้มนะนายนาย
แล้วเรากลัว อันนั้น
อันนา
ดูหน้าผมไว้ดูหน้าผมไว้
ครับผู้ผ่านประสบการณ์ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับคนต่อไปครับ น้องต้าผู้ล่าเริงครับซ้ายขวาซ้ายครับมาแล้วครับจังหวะนี้ น้องต้าครับน้องต้าครับจังหวะนี้น้องต้าจิ้มครับจิ้มจิ้มครับเอ็นครับเอ็นเอ็นกันเลยทีเดียว ดูหน้าผู้ผ่านชีวิตรอดไปแล้วครับ เอ้ยฮะ
ตากล้องผมว่าเกมนี้อีกยาวผมว่ากออีกดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องกอครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่
ใช่ครับ
เต็มที่ก็เต็มที่
เฮ้ยตากู
ถือว่าผมไม่ผิดบ่อยอะ
เพิ่งผ่านไป10 นาทีเองครับ35 วิครับ
จัดไปครับ
ตากล้องครับไม่ใช่ตากล้องครับตาดำครับตาดำครับ
ตาดำครับ
ตาดำ
เฮ้ยตาผมไม่ได้ชื่อดำ
บอยฉายาคุณชื่ออะไรนะ คำจุนโลกปะบอยดำคำจุนโลก อันนี้เมื่อกินมาม่าจนเบื่อครับช้อนมาม่ายังอยู่
ผมหลอก
มือเดียวมือเดียวมือ
ดูครับ
ค่อยหลังไว้ครับ
จังก้าเรามันเอ็นไปทางซ้ายนะครับเอ็นไปทางป่าบอย
เขาเลือกบอยครับจังหวะนี้
มันจะล้มทางบอยนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวดู
ให้ห่างจากเนี่ย3 อัน
สั่นแล้วครับสั่นแล้วครับ
2 3เฮ้ยแม่หมดแล้ว
เรากลัว
เร็วดินายต้องดำเนินต่อไปช้าไม่ได้
ถ้าช้านายแพ้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบอย
นายอันนี้นะ
นายไม่หนักว่ะ
นายอันนี้
ไม่
นายข่มขู่เราไว้แล้ว
ไม่เป็นไร
2 ที 8 รู
ไม่เป็นไร
จบแล้วครับจบแล้ว จุงครับจุงไหมครับจุง
มานี่ครับต่อไปครับ
บอยโมโหเลยครับ
ต่อไปครับจะเป็นกฎคือว่าเราจะมาโอน้อยออกกันครับ
เราจะเป่ายิงฉุบครับ
โอน้อย
โอน้อยก็ได้โอน้อยน้อยเกิน
ไม่
ซึ่งผู้ทำแพ้ ซึ่งผู้ทำแพ้นะไม่มีสิทธิ์ได้รับ บทลงโทษนะครับก็คือ2 คนเราตากล้องและก็เมย์ต้องเป่ายิงฉุบกัน คือ
ถ้าคนชนะจะบอกกฎให้ทำอะไรครับ
ใช่ มึงตาย ไปชมการเป่ายิงฉุบกันเลยครับ
2ปุ๊บ
<laughs> ก็คือคุณเมย์ชนะนะครับ
กดมีอยู่ว่าครับ
ไม่ไอผมว่าคนที่ฉุบแพ้เนี่ยก็น่าจะมีส่วนเกี่ยว สมมติคุณสั่งให้ผมทำอะไรลุกนั่งอย่างนี้ คนนี้ก็ บอกประมาณก็ได้อะ บอกประมาณว่าให้ผมทำเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า
งั้นคุณจะให้ทำอะไรครับ
เขาจะได้มีประโยชน์
ฮะ ผมอ่ะนะ
อย่างเช่นคุณเป็นคิงเขาเป็นโจ๊กเกอร์ไง
เขาเป็นโจ๊กเกอร์
ใช่
ผมอยากให้เป็นหนมต้ม
ไม่ผมอยากให้เป็นโจ๊กเกอร์
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันดีกว่าครับ
โอเค
ครับบทลงโทษของผมคือ เราจะให้น้องบอยครับตะโกนดังๆพูดว่า ผมเป็นตุ๊ด
โอเค
แล้วน้องต้าจะบอกว่ากี่ครั้งครับ
โอเคครับผมเอาแบบ เซิร์ฟเลยครับประมาณ10ครั้งครับ
10 ครั้งครับ
เยดโด
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยครับรออะไรล่ะครับ
1 2 3
ผมเป็นผู้ชายนะ
เฮ้ยดังๆดิ
เนี่ย
เออ
เอ้ย เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยโอเคผมทำก็ได้ผมทำก็ได้ ผมเป็นตุ๊
ขอดังกว่านี้ครับ
ผมเป็นตุ๊
ขอดังกว่านี้ครับ
ผมเป็น
เฮ้ยเอาดังๆเลย
3 รอบแล้วเร็ว
สะใจเลย
ไม่3 รอบก็พอแล้วมั้ง
ไม่เอา 10 รอบ
ไม่เอาคนอย่าขี้โกงนี่ครับ
มาขอส่วนลดเหรอลูก
สายไม่ต้องคุยกูเลยนัดกูตี 5สายเหี้ยอะไร5 โมงเย็นเนี่ย มาแต่ตี 5แต่งตัวโอ้โหเหี้ย มึงไม่ต้องมาคุยกับกู
โอ้กูขอโทษ
แคนเซิล
โอ้มากูก่อน
อะไรอ่ะ กู ต้องคุย
โอ้มึงเดี๋ยวมึงมาตะโกนก่อนมึงมาตะโกนก่อน
ตะโกนว่า
อ่ะ
7 ครั้ง
ผู้เสียสละ
อะไร
พูดว่าผมเป็นตุ๊ด7 ครั้งดังๆ
ไม่ไว้อะไรให้แก่รายการโกติเกีย
ไว้อะไรเร็วๆผมเป็นตุ๊ด
รายการนี้จะปิดแล้วลงนะ
เร็วๆดิ
ผมเป็นตุ๊ด
ไอ้ที่7 ครั้ง
เป็นตุ๊ดผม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 เป็น
ดังๆ
เป็นตุ๊ด
ขอดังกว่านี้อีก
ผมเป็น
เนียนเนียนบอยเนียน
โอ้โหย
บอยไม่หายไปเนียนเลยอะ
ได้
เดี๋ยว
เฮ้ยผมไม่เกี่ยว
มึงรู้สึกว่ามึงจะเนียนนะเนี่ย
เอ้ยบ้าผมไม่โดนลงโทษ
ครับจังหวะนี้ครับ
อ่ะครับ ก็
เกมก็จบลงครับด้วยความที่น้องบอยแพ้ครับ กลับที่น้ำตาหน่อย
ไม่เวลาคุณนี่ลงคุณช่วยเช็คหน้าผมนะแบบว่าเป็นแบบจิกๆจักๆไม่ให้ใครเห็นหน้า
ไว้พบกับตอนใหม่
ผมแม่ง
ครับตอนใหม่ครับ
ที่จะสุดฮาวันนี้
งอมีน้องโดนบอกรักผัวด้วย
ไหนลองทำโกทีเกียนหน่อยครับ
โกทีเกียนครับทำท่าโกทีเกียน
ไป
ไปครับจบครับ
เอาจบ